ทุกคนต่อ อี พีสองนะคะ
ตาย ตายมันเดินหาดิแค่นี้ พี่กับมันหายมัวแต่ตอนแหลแต่คนเก่ง
ดูสีหน้าคนที่ด่า ไม่เห็น ให้เราขับรถอยู่ไม่เป็นไร แล้วก็ ตอนนี้ชิลมากเลยมันเย็นนิดนึง
ผักบุ้งผักบุ้งก็เลยมันเห็นได้
ไม่มัวแต่ไป เล่นไหนก็ไม่
เน็ตมันมีแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะมันนี้ นี่มันเล่นจังวะเครื่องเนี้ย เออไม่เออไว้ทำ กู้เงินกสิกรนั่นน่ะที่ให้พ่อเอาไว้เนี่ย
เออเหอะ
มาไปช้าไปก่อนนะ
เออโอเค เออทุกคน หนาวอ่ะ หนาวจริงๆ
โอ้โห
เอาพวกคนมันอยากกินอ่ะ
ต้องเองไปเลย
อืม
แล้วไปเลย
แต่ว่าหนูอยากกินไอติมโมจิอ่ะ พี่ไปบอกว่ามันอะไร ยี่สิบ แต่มันแต่ว่า พ่อพ่ออ่านออกว่ามันห้าบาท สิบบาท ไม่เข้าไปดูหน่อยได้ไหม คน ไม่บอกว่าเมื่อกี้วิ่งมาตก
เดี๋ยวแม่ไปกวาด
โอ้โหครั้งนี้ครั้งเดียวเลยได้ไหมเนี่ย ปกติเวลา
โทรศัพท์เนี่ยมาทำไม
ก็มาถ่ายคลิปไง
โอ้ย
คือ ก็คือทุกคน ตอนนั้นใช่ปะตอนที่เราอ่ะยังไม่เริ่มทำ YouTube และพี่เรายังไม่ขึ้นมา ละวันอาทิตย์อะ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยแม่เรา จะชอบมารับเราจากบ้านยินนันเพราะว่า แม่เราให้นันเลี้ยงเรานั่นแหละ เราก็เลย ต้องอยู่กับยายนันพอถึงวันอาทิตย์เลยใช่ไหมทุกคน มันก็แบบโอ้โหตลาดคนเยอะมาก ก็คือมันก็แม่ก็จะมาส่งเรานะคะตอนแบบ อะไรเหรอ แจ้งแจ้งเนาะ อ่ะ ทุกวันเลยแบบนี้ทุกทุกครั้งเลยนะ แม่แล้วแม่ก็จะชอบแวะมาซื้อไอติมให้เรา ถ้าเป็นวันอาทิตย์โอ้โห วันอาทิตย์คนเยอะมาก
นี่ดูดูดู ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้
จบเล
อุ้ยต้นไม้สวยเนาะ เอ้ยอันนี้ดอกไหว้พระ ต้นไม้ไหว้พระ นั่นไงทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ย้ายมาฝั่งนี้ให้ทุกคนดูนะคะ เพราะตรงนี้มีของเล่นด้วยนะ อ่ะตรงนี้มีแต่ของเล่นเพลงๆเนาะ เดี๋ยวก็ไปซื้อไอติมกินดีกว่า ย้ายมาฝั่งนี้เออ
ว้ายรำคาญเลยดีกว่า
เออ อ่ะถึงแล้วเซเว่น นี่คือเซเว่นของเรา แต่ภาพขยะไม่เคยทิ้ง คือ ก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ ก็สร้าง
ไปเร็ว
อ่ะ
งานมีเยอะแยะมากมายไม่ใช่มัวมา ทำอะไรกับแก
เฮ้ย
หยุดตายเถอะมั้ง
ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อก่อนเนาะเออเดี๋ยวเรามาเจอกันในอีกอันนะคะก็ทุกคนเราก็มาเซเว่นได้แล้วเนาะ อ่ะ ก็คือกว่าจะลง YouTube ได้นะ อันนี้เราจะไม่ตัดต่อคลิป เราไม่ทำนะ
ก็จะเอา มะลิ กินนวดอยู่ไหนเว้ย
ไอศครีม เอ่อที่เราเลือกนะคะก็เป็น ติโมจินะคะ นี่อันนี้ติโมจิ นะคะนี้นะ ติโมจิ อ่ะเราได้ซื้อไปเดี๋ยวเนาะติโมจิ คือน่ากินมากอยากกินอ่ะ เห็นมีคนดังเขารีวิว นี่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  ตัวเนี้ย เขาบอกมันมีนิดเดียวแต่มันอร่อย เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นไอศครีมนะ มันก็ต้องไอติมไอติมเยอะมาก ใครอยากให้เรา ซื้อไอติมอะไร ก็คอมเมนต์มานะคะ ไอติมนี้อันนี้อันนี้หรือไอติมถูกถูก ไอติมถูกถูกคือปกติเราชอบมาก
มะลิอยู่เฉยๆแม่ไม่มีสมาธิซื้อของ
ไม่ไม่มีสมาธิซื้อของคน
เออไม่มีสมาธิซื้อของ
นี่ทุกคนเห็นไหมบัตร Roblox นี่บัตร Roblox
ครีมนวดมันไม่มีวะเละ
คือมีเกมเยอะมาก คือบัตร Roblox ใช่ไหมอันนี้ นี่มีบัตรปลาฉลาม คือเกมเขาดีมาก คือบัตร Roblox นะ นี่คือบัตร Roblox เต็มโมจิเลยอยู่นู่น เดี๋ยวพาทุกคนไปดูอะไรนะ อ่านี่ก็ เป็นของ อันนี้ดินน้ำมัน อันนี้เครื่องคิดเลขอุ้ยไอตัวนี้ก็ตัวสุดโปรดเลย ไอตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ชอบชอบมาก อันนี้ก็ชอบนะคะ ทุกอย่างแบบน่ารักว่ะ ของน่ารักไปหมด ทุกคน นี่ก็เป็นโบ โซนของเล่นนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นโซนขนมเยลลี่เยลลี่ อะไรอะ โคบาบี้แคทหรอ น่าสนใจ แล้วมีอะไรอีก หนอนเอ้ย ทุกคน ให้เราเรียก มาเร็ว
ไปลงข้างนอกอ่ะไปมันเยอะ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปรอข้างนอกกัน เปิดซะ อยากกินมันม่วงเลย นั่นคือคือร้านข้าวเหนียวหมูฝอยของโปรดเรานะคะตรงนี้อ่ะ ให้คนดูเลยตรงนี้ คือเราชอบวิวแบบนี้มากแต่มันเย็นอะ นี่ก็เป็นหมานะคะหมาหมาเซเว่น หมาเซเว่น ก็โถเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ ทุกคน สมาสปุระและทรมา กัน ทุกชั่วกันสู่ จะสู อ่ะ เมื่อไรแกจะออกมาเนี่ย ทุกคนตอนนี้หกสิบสามแล้ว เมื่อไรติโมจิฉันจะได้เนี่ย จะตัวมาให้ฉันชนะ ทุกคนใครที่อยากเราอยากเห็นเรานะคะ มาเซเว่นแล้วก็ลง YouTube หรือว่า ลง TikTok เนี่ยก็คอมเมนต์มาเลยเนาะอ่ะ อันนี้เราลง YouTube นะเราไม่ได้โมนะ แต่ว่าทุกคนจะกดติดตามเราบ้างดีทำไมไปกดถึงคนอื่นนะ ทำไมอ่ะ แต่ศูนย์ สมาสเปรา ปรามา อืม กัน เข้าไปดูแม่นิดนึงได้ไหมเนี่ย เมื่อไรจะเสร็จ เดี๋ยวติมหนูก็ละลายพอดี
เออละลายไปแล้วมั้ง
เออ
นี่ค่ะ นี่เดี๋ยว
เป็นคนแซงมากเลย
เปลี่ยน ละลายไปแล้ว
ทุกคนในซิโมเซลตาละลายแล้ว โอ้โห
ค่ะ
ทำอะไร
แม่บอกไปลองเนาะบอกเอาไหม
ทุกคนค่ะ เย่มากคนขาก็มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ย ชนรถจักรยาน เอาไม่ว่าจะเสร็จเนี่ยไอติมละลายไปพอดีแล้ว ทุกคน คือเราไม่มีตากล้องนะคะเพราะไม่ได้ละไม่ได้ เอาไม่ได้จ้างมาเนาะ แล้วก็ต้องมาถ่าย ลง